ที่จังหวัดนครนายกในตลาดสดเทศบาลเมืองนครนายกถนนชัยพันธ์อำเภอเมืองจังหวัดนครนายกมีแม่ค้าขายน้ำเต้าหู้ได้โพสต์ลงเฟซบุ๊กว่ามีผึ้งหลวงตัวใหญ่จำนวนมากบินมาที่ร้านเพื่อกินน้ำเชื่อมและขนมหวานภายในร้านเต้าหู้ผู้สื่อข่าวได้ไปตรวจสอบตามที่แม่ค้าโพสต์พบว่าเป็นร้านขายน้ำเต้าหู้แบบรถเข็นทราบชื่อแม่ค้าคือนางจรีพรพุ่มภักดีอายุห้าสิบเอ็ดปีเป็นแม่ค้าในตลาดสดเทศบาลเมืองนครนายกขายน้ำเต้าหู้น้ำเต้าหวยน้ำขิงเล่าว่าตนเองนั้นขายน้ำเต้าหู้ออกมาจากบ้านพักในช่วงเวลาตีห้าของทุกวันซึ่งช่วงสามวันมานี้ได้มีผึ้งหลวงตัวใหญ่บินมาเป็นจำนวนมากมาที่ร้านกินน้ำเชื่อมและขนมหวานจึงทำให้ลูกค้าต่างกลัวว่าจะถูกผึ้งต่อยบางรายก็ยืนห่างตะโกนสั่งของแต่แม่ค้ายังบอกอีกว่าผึ้งที่บินมากินน้ำเชื่อมที่ร้านยังไม่เคยต่อยแม่ค้าและลูกค้าเลยซึ่งตนคาดว่ารังของผึ้งน่าจะอยู่ไม่ไกลจากบริเวณนี้
นี่ผึ้งอะไรอะ
น่าจะเป็นผึ้งหลวงอะพี่